สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIOJOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับทุกคน ก็ EP ที่ 5 แล้วนะครับทุกคนจาก EP ที่แล้วเนาะก็ เริ่มแบบ มีคนแสดงอาการหึงหวงเนาะนะครับเพราะว่าก็ด้วยการที่แบบริวเนาะ ก็กลับมาสนิทสนมกับเซนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดันไปเจอก้างชิ้นใหญ่นั่นก็คืออะตอมนั่นเองที่ก็แบบก็เข้าไปถึง บ้านเลยนะครับแล้วก็แบบว่า เข้าทางคุณย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ เขาก็น่ากำลังจะให้เราได้เห็นความสัมพันธ์นะของระหว่าง ริวเซนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าฉากซีนสุดท้ายที่ก่อนจะจบ EP ที่แล้วก็เหมือนจะจูบกันในห้องล็อกเกอร์หรือเปล่านะครับแต่อะไรก็คือ EP เนี้ยเดี๋ยวจะมีการเก็บตัวเกิดขึ้นด้วยเพื่อที่จะแบบแข่งบาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องไปดูกัน ว่าจูบไม่จูบ หรือ เคยจูบกันมาแล้วนะครับสำหรับ The Rebound นะครับเกมนี้เพื่อนายทุกคนสามารถไปรับชมกันได้นะครับเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่นะครับทุกๆวันพุธกับวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับดูได้ทางแอปพลิเคชัน Viu เท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปดูกันนะครับว่าเหมือนเดิมยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะแล้วก็ใครอยากจะ support กันนะครับก็ support กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ donate นะครับหรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัคร Membership นะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดู The Rebound เกมนี้เพื่อนาย EP ที่ 5 ไปดีกว่าครับ
เดี๋ยวจบม.ต้นมึงต่อที่นี่กูเปล่า
ย้อนละย้อนละ
กูไม่หนึ่งนะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนนี้จะเก่า มึงก็ให้แม่มึงบริจาคเพิ่มดิ แม่บอกยาย สัตว์แม่กูทำธุรกิจนะเว้ยไม่ได้เปิดร้าน เร็ว เราเป็นแชมป์ม.ต้นด้วยกันนะ ได้เลย เดี๋ยวมาแข่งนัดชิงเนี่ยกูไปถึงสนามคนแรก เอาให้จริงเหอะ เออ เอ้า ทำไมเปิดไม่ออกวะ เปิดไม่ออกอ่ะ เอาเปิดอย่างนี้เว้ย นี่ไง โอ้ย อะไร
เอาถูสบู่ให้กันด้วย
ไม่บอย พอแล้ว
เพื่อนใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวข้างหลัง
ลองเยอะแล้ว
ไม่ถึงนะเนาะ
ได้เลยแต่นั่นมัน
เอา ทำไมอ่ะ เขามีปมอะไรหรือเปล่า อ่ะสบู่ข้างหลังยังไม่หมดเลยจ้ะ โอ้โห อ่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูหนาวะ
แล้วมันเดือดร้อนอะไรกับมึงอะ ทำไม มึงหึงกูกับอะตอมเหรอ
อ่ะเราว่าคราวเนี้ยเซนต้องเป็นคนผลักละอ่ะหรือไม่วะ
ไร้สาระชิบหาย มึงเหอะ กลัวไม่ได้ไปดูหนังกับไอ้อะตอมหรือไง
เออ ถ้าใช่แล้วมันทำไมอ่ะ มึงไม่เห็นเหรอว่าอะตอมเขาดีกับกูขนาดไหน
เออ
มึงอยากให้กูพูดงี้ใช่ไหม
ดีมาก
โอ้ยมันอยู่แท้แทนที่จะนอนอยู่บ้าน
เออ นั่นดิ ผู้ศาสตร์รอหนังสือการ์ตูนเล่มใหม่แม่งวางขายวันเสาร์นี้แล้วด้วย
อีพวกนี้นะ เวลาเขาให้ซ้อมจริงจังก็บ่น
อ่ะ ชายติดการ์ตูนได้เหรอจ๊ะ
เวลาที่เขาไม่ซ้อม
ทำไม
ก็บ่น
กูติดการ์ตูนแล้วมันหนักหัวมึงเหรอครับ ไอ้เจด
อยากรู้ว่าหนักอะไร
อะไร
นี่ไง
ทำไมเจไดมา
นี่ไง
มึงเตะหัว
นี่ไง
แต่กูว่าน่าสนุกดีออก
สนุกกับผีดิวันหยุดนะแทนที่ เดี๋ยวนะเจได
เออ
พุ่งมาทำไมเนี่ย
กูให้มันมาเอง พอมันรู้ว่าจะนอนที่โรงเรียนก็ตื่นเต้นใหญ่เลยขอกูมาด้วย แต่กูขอโค้ชละ
ใช่ แล้วกูก็สมัครเข้าชมรมนี้แล้วด้วย
เออ แต่ขอโค้ดแล้วไม่เป็นไร
ตีแป้นเต็มสนาม100 ทีภายใน5 นาที
1 2 3 4
อันนี้น่าหนุก
15 16 17 18 9 8 3 8 4 8 5เฮ้ย
มาตกฟาวพวกมึงทำไม่ถึง100 ทีถือว่าไม่สำเร็จ
โอ้
นี่มึงจงใจแกล้งกูเหรอ อ๋อ มึงพลาดเองนี่มาโทษกันได้ไง
ส่วนตัวมากเลยนะ
พวกมึงจะกัดกันทำไมฮะ มึงแรงเหลือกันใช่ไหม
เออ
ได้กูจัดให้ ภารกิจนี้ถือว่าพลาด ทำโทษคือ วิดพื้น100 ครั้ง เตรียม
ครับโค้ช
อ้าวไม่ทำอีก
ไอ้ริวมึงหูหนวกเหรอ มึงไม่ได้ยินที่กูสั่งเหรอ
ก็ผมผ่านนี่ วิ่งเข้าเส้นชัยก็วิ่งเข้าตอน8 นาทีตีแป้งก็ไม่พลาดสักครั้ง
ใช่ มึงผ่าน แต่ทีมมึงไม่ผ่าน มึงก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
พวกมันพลาดเองนี่ผมไม่เกี่ยว
เอา
สัตว์มึงเก่งตายอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เย็น
จะรอดไหมวะทีมเนี้ย
โค้ช ผมว่าพอกันนะครับ พวกมันเหนื่อยจนจะกัดกันแล้ว เราซ้อมตั้งแต่เช้าอะ ยังไม่ได้ซ้อมแผนการเล่นอะไรเลย เราแข่งบาสนะโค้ชไม่ได้แข่งวิ่ง
พวกมึงอยากเล่นบาสกันใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะเล่นกัน2-2 ชนะ3 ใน 5 ส่วนทีมแพ้เนี่ย ก็ ทำความสะอาดสนาม
มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้โค้ช
คุณกัปตัน คุณอยากเล่นบาสไม่ใช่เหรอครับ
อืม
ตกลงครับ เซ็นคู่กับผมแล้วโค้ช คู่กับใครครับ
โค้ชครับ
โชกุนแน่เลย
ให้ผมเล่นก็ได้นะครับโค้ช
โชกุน โชกุนมาเล่นกับโค้ชหน่อย
โค้ชเรียกโชกุนโค้ชเรียกโชกุน โค้ชเรียกโชกุน
สู้ๆลูก
อย่าหาว่าผมเอาเปรียบแล้วกันโค้ช
เออ
อ๋อ ถ้าชูดเข้าได้เล่นต่อนะ
พร้อมนะ
อืม
ประกบแมนแมน มึงเอาโค้ชให้อยู่นะ
เออ กูรู้ละ
โชกุน เซโก โชกุนลุก อยากรู้ไหมบาสเขาเล่นกันยังไง
มึงจับโค้ชเดี๋ยวกูจับโชกุนเอง
ชุดเลยชุดเลย
โชกุนบีบอฟโล
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือ ยังไงจ๊ะ
ชนะขาดลอยเลยว่ะ
แผนอะไรวะบีบัฟฟาโล
ควายไง แค่แปลเฉยๆอะ
เออ
บีบัฟฟาโล แผนดักควายไง
บีบัฟฟาโลควายต้องดัก ควายต้องดัก
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปกูมี2กฎเหล็ก ข้อที่1ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ทีมต้องมาก่อนเสมอ ข้อที่2ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวในทีม ทุกคนในทีมต้องรับผิดชอบร่วมกัน เข้าใจไหม
อ่ะสองคนเนี้ย
กีฬาบาสอ่ะ
สองคนเนี้ยเข้าใจไหม
มันเป็นกีฬาทีมไม่ได้เล่นคนเดียว แล้วตอนนี้พวกมึงทุกคนน่ะคือทีมบาสของโรงเรียนเรา คือถ้ามึงจะไปแข่งกับทีมอื่นล่ะแล้วพวกมึงยังเป็นกันอย่างเงี้ย ไม่เป็นทีมกันอย่างเงี้ย
อืม
มึงแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว เข้าใจไหม
ครับโค้ช
ไป พักหาน้ำกินกันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาซ้อม
ครับ
ครับโค้ช
เดี๋ยว มึงสองคนน่ะ
บีบัฟฟาโลบีบัฟฟาโล
มึงอย่าลืมสิแพ้
ทำความสะอาดจ้า
ทำความสะอาด อ้อ แล้วกูไม่อยากเห็นฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
อืม
วิธีลงโทษแม่งมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมกูต้องมาตัวติดกับมึง24 ชั่วโมงเนี่ย
อย่าพูดมากดิ กูก็ยอมลงมาเป็นเพื่อนนี่แล้วไง
ก็มึงลองไม่ยอมลงมาเป็นเพื่อนดิ กูจะฉี่แม่งในสนามมันอะ เอาให้มึงอายกูไปเลย
รีบเยี่ยวดิ
เออเออ
โอ้ยไอ้ริว มึงจะดึงมือกูทำห่าเลยล่ะ ถึงนิ่งดิวะ
กูถนัดมือนี้นี่ ไอ้เชี่ยริว มึงจะบ่นอีกนานไหมกูบอกมึงหลายรอบแล้วกูรำคาญ กูก็รำคาญมึงเหมือนกัน มึงรู้ปะตั้งแต่กูเจอมึงอะชีวิตกูเจอแต่เรื่องซวยๆเนี่ย
มันจะช่วยได้จริงๆใช่ป่ะโค้ช
แต่ชีวิตกูดีขึ้นนะ
เออเออ
ดูดิ เมื่อก่อนกูใช้สองมือฉี่ตอนนี้สามแล้ววะดูดิ ไอ้เชี่ยนี่ จังไรชิบหาย รีบเยี่ยวดิ โอ้ย โอ้ย เร็ว
เป็นไรอะปวดฉี่
พากูไปเยี่ยวหน่อย ไหวแล้ว
เอ็นดูอ่ะ
โอ้ย เยี่ยวเลยหาเลยอ่ะ
อืม มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
โชกุนไม่เป็นไรนะ มาดิ
เป็นไรอ่ะ
เอาคืนมา เอามาได้แล้ว
เฮ้ย เป็นไรพี่ทำอะไรกันอ่ะ
เอาไอ้เซน มึงจำพวกรุ่นพี่ของพวกมึงได้อยู่อีกเหรอวะ
พวกพี่ทำแบบนี้กันทำไมวะ
ได้ข่าวมึงรับไปหยินมือปล่อยคลิป เข้าชมรมไม่ใช่เหรอวะ
อืม
เว้ย แต่มันทำให้พวกกูโดนไล่ออกไง มึงจำไม่ได้เหรอ หรือว่ามึงสองคน รวมหัวแกล้งพวกกู ฮะ
มั่วสัตว์
มึงเสือกเหี้ยอะไรไอ้กุยข้างถนน
เออ ปากแจ๋วปากแจ๋วปากแจ๋ว
ว่าไงไอ้เซน
ก็ถ้าพี่ไม่เล่นยาไอ้หลินจะถ่ายคลิปมาจากไหน ก่อนพี่โทษคนอื่นพี่โทษตัวเองก่อนดิ
ไม่ เออเธอจะบอกว่า
เฮ้ยปล่อยนะ
ไม่โทษตัวเองเลย
ปล่อยโชกุน
จะได้
ปล่อย พี่หยุดแหกปากดิ เดี๋ยวกูก็เล่นแม่งหรอก พี่ทำตัวเหี้ยๆดิ
เออ
ถ้าพี่จะเคลียร์อะไรพี่ก็ไม่เคลียร์ผมอย่าไปทำเพื่อนผมเลย
มึงรักเพื่อนมึงมากใช่ปะ
โอ้ย
จบไหม
หิว เซ็นเฮ้ยลุยเว้ย ริว
เออพวกเยอะกว่า
ไอ้จุ๊บ
อย่า ทำเรานะที่โรงเรียนอย่าทำนี่
โคตรชั่วเลย
เฮ้ยพวกมึง เข้าแผนนี้ปีมัฟฟาโล
ซ้อมซ้อม
เซน กูว่ามึงแกะเชือกให้กูไล่กระทืบพวกแม่งดีกว่า
ไม่ได้ กฎมันต้องเป็นกฎดิ
มึงนี่นะชอบทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
เสร็จยัง แผนควายๆของพวกมึงอะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถือเป็นการซ้อมไปในตัว ว่าโดนทำโทษอีก
เซน
พวกมึงเจ๋งมากใช่ปะ ฮะ
โค้ชต้องเข้าแล้วนะ
นายยามคะทางนั้นเลยค่ะเรียกตำรวจมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค แต่กับโค้ชก็ต้องรปภนี่แหละ
เป็นไงบ้างทุกคน ไม่มีใครเป็นไรใช่ไหม
ขอบใจมากหลิน ที่แจ้งตำรวจให้อะ
ไม่ได้แจ้งอะแจ้งทิป
โห พี่หลินแม่งเจ๋งว่ะ
ธรรมดา
โชกุนเป็นไงบ้าง
มีบัฟฟาโล
เก่งมาก
อะไรก็ดีแล้ว
เก่งแล้ว
ทีมเวิร์กมาแล้ว
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีใครคิดจะมาบอกกูเลยเหรอฮะ พวกมึงคิดอะไรกันเดี๋ยวมึงไปจัดการกันเอง
จะไปบอกตอนไหน
แต่ตอนนั้นมันชุลมุนมากเลยนะครับ
แล้วไง แต่ถ้ามันเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมาใครจะรับผิดชอบฮะ
ผมขอรับผิดชอบเองครับโค้ช
เออ
ผมในฐานะกัปตันทีม ขอรับผิดทั้งหมดเองครับ
มึงคิดว่ามึงคนเดียวจะรับผิดชอบทั้งหมดได้งั้นเหรอเซน พวกมันพกอาวุธมานะเว้ย นั่นแปลว่าพวกมึงตายกันได้นะ
ผมก็ขอรับผิดชอบด้วยครับ
เออ อันนี้น่าจะเป็นความต้องการของโค้ชนะ ที่แบบว่าให้ทุกคนแบบ รวมเป็นหนึ่ง
ผมด้วยครับ
ผมด้วยครับ ผมด้วยครับ
ผมด้วยครับ
ผมด้วยครับ
ด้วยครับ
ด้วยครับ
หนูก็ขอรับผิดชอบด้วยค่ะ
เออ <laughs> จบเลย
ลูกกูนี่ตัวดีเลย
เออ
ทำไมเกิดเรื่องแล้วไม่มาตามพ่อฮะ พวกมึงนี่แม่ง ก็ยังดี ไม่มีใครเป็นไร
อืม
แต่พวกมึงอยากรับผิดชอบร่วมกันใช่ไหม
อ่า
ดี
ไม่ได้นอนละ
นี่แหละที่เขาเรียกว่า Spirit Team พวกมึงเริ่มเข้าใจกันแล้ว ไหนๆพวกมึงบอกว่าอยากรับผิดชอบร่วมกันแล้ว กูจัดให้ วิ่งเก็บเส้น100 รอบ ปฏิบัติไป ไปสิ
ครับ
โค้ช
เธอด้วย
ยิ้มอะไรจ้ะ อ๋อ คิดว่าไม่ต้องวิ่งเหรอจ๊ะ รับผิดชอบร่วมกันจ้ะ
เออ
อ่าฮะ
หนูด้วยเหรอพ่อ
ไปเลยไปไป
โอ๊ยพ่อเจ็บ
อยากไปสิไป
เฮ้ยโชกุน เป็นไรวะนั่งเงียบเชียว
ไอ้เจดมึงพอเลย จะไปแกล้งโชกุนอีกก็ดิ
กูไม่ได้จะแกล้ง กูจะขอโทษ
อืม
กูขอโทษนะเว้ยโชกุน
โหพระเอกว่ะ นี่ไม่ใช่เจดธรรมดาเนี่ยเป็นเจษฎาพรผลดีเว้
เออ
ย
ตลกท่า
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
เออนั่นแหละ กูขอโทษนะเว้ยโชกุน ที่ไม่รีบเข้าไปช่วย
ทุกคนเป็นเพื่อนโชกุนแล้วใช่ไหม
ใช่สิ มึงเป็นเพื่อนกู
อืม
โชกุนมีเพื่อนแล้ว พี่ริวพี่เชนโชกุนขอยกให้เป็นลูกพี่นะไม่ใช่เพื่อน ลูกพี่ริวแล้วก็ลูกพี่เชน
อืม
แล้วมีลูกพี่เจดป่ะ
เอา
ไปเลย
ถ้างั้น วันพิเศษแบบเนี้ย มันต้องฉลองด้วยอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนี่ไง
มันจะดีเหรอวะ พี่เซนว่าไงอะกัปตัน
ก็จิบจิบแบบผู้ใหญ่อ่ะใช่
อ่าอ่า เออจิบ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  จิบจิบ
<laughs>
เอาเอาเอา สภาพ
มึง ต่อยมันดิ ไม่เอาอ่ะ เก็บแรงไว้โดนส้นตีนโค้ชพรุ่งนี้ดีกว่า มึงไม่คิดว่าคนคอทองแดงแบบนั้นน่ะจะรู้ไม่ทันพวกเราอ่ะ
เออ
โอ้ย กูรู้นะ
ดูอ่ะ
เอามึงจะนอนก็นอนนอนนอน เฮ้ย นอนดิวะ
ยังไงอาการมันเป็นยังไงจ๊ะ เอ็นดูอ่ะ จะพูดเอ็นดูไปทั้งหมดกี่รอบไปเนี่ย
เซน มึงจะเกลียดกูก็ได้นะเว้ย
ใครกด
เรื่องในอดีตอะ กูรู้ว่ากูเหี้ย แต่ตอนนี้
อืม
กูอยากเล่นทีมมาทีมเดียวกับมึงนะเว้ย กูก็อยากเล่นบาสทีมเดียวกับมึงเหมือนกันนะ
อ่ะยังไงจ๊ะ อันนั้นน่ะไม่เมานะริวอ่ะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับThe Rebound นะครับ <laughs> เกมนี้เพื่อนายเนาะทุกคน EP ที่ 5 นะครับทุกคน ก็ EP นี้ก็ว่าในเรื่องของทีมเวิร์กเนาะก็แบบเป็นการเก็บตรงเก็บตัวแหละก็เพื่อที่จะแบบสร้างทีมบาสที่แข็งแกร่งเนาะแต่ใดๆก็คือ สภาพตอนแรกคือแต่ละคนแบบไม่ได้เลยอ่ะน่าเป็นห่วงมากกับสำหรับทีมนี้เนาะเพราะว่า อ่ะอย่างแรกคือทีมเวิร์กไม่มีแล้วเหมือนแบบไม่ค่อยมี passion กันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ ที่สำคัญหนักๆก็คือ2ตัวหลักกัปตันของเรากับคุณริวเนาะอะไรนะ เขาเรียกอะไร forward <laughs> ลืมละ นะครับก็ไม่ลงรอยกันด้วยแบบเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าตัวของริวเองอ่ะเขามีปมประเด็นอะไร เมื่อตอนม.ต้นเนาะที่เหมือนว่าเขารับปากอ่ะเขาจะไปแข่งรอบชิงด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าริวอ่ะจะไม่ได้ไป เนาะก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเนาะ นะครับแล้วก็เหมือนกับริวก็พยายามเก็บความรู้สึกตัวเองอ่ะทั้งที่แบบก็ชอบเซนมาตั้งแต่นั้นแล้วอ่ะแต่ก็คือตอนนั้นไม่จูบกันเลือกที่จะผลักเซนออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้แบบเป็นเหมือนแผลในใจของเซนเหมือนกันนะเพราะว่า เขาอาจจะคิดว่า เราสองคนคิดเหมือนกันก็ได้แต่กลายเป็นว่าอ้าว ที่ไหนแล้วแบบเหมือนกูคิดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวของครอบครัวของริวเนาะเพราะว่า เขาพยายามจะให้เราได้เห็นว่าอ่ะบ้านริวอะรวยเนาะแม่รวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมริวจะต้องแบบ แยกออกมาอยู่ อย่างนี้แล้วก็แบบว่าต้องมาทำงานที่มันไม่สุจริตอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นที่ ตัวคิวเองไปเจอริวอ่ะทำไมสภาพเป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะเนาะนะครับเดี๋ยวเขาก็คงค่อยๆเล่าให้เราฟังแหละนะครับแต่ใดๆก็คือ EP นี้ในที่สุดเนาะทีมเวิร์กก็กลับมาด้วย แรงกดดันทางด้านต่างๆเนาะมันก็จะทำให้แบบว่าหล่อหลอมก็เป็นหนึ่งเนาะด้วยแผน B Buffalo นะครับทุกคน เนาะแล้วก็ มันจะมีความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงเกิดขึ้นอยู่ดีนะเพราะว่าตัวของหลิวเองเนาะก็แอบชอบหลิวใช่ไหมส่วนอะตอมเองอ่ะก็เหมือนจะชอบเซนมากแล้วก็คือแบบสองคนนี้ก็แบบพยายาม เข้าหาหลิวกับเซนอ่ะแต่ก็ มันจะต้องเอะอ่ะ ทั้งหลิวทั้งอะตอมมันนะมันต้องเอะแบบเวลาที่หลิวกับเซนเขาอยู่ด้วยกันมันก็จะเหมือนมีมวลพลังงานบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูก็คือแบบจริงๆอ่ะไม่อยากจะให้สองคนเนี้ยหลิวกับอะตอมแบบเขาถลำลึกไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า กูไม่อยากให้เขาเสียใจ เพราะว่าดูสองคนนี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะไงเนาะทุกคน นะครับก็ต้องไปติดตามกันต่อเพราะว่าฝั่งอะตอมเองอ่ะเขาก็แบบอาจจะแบบมาชอบ ทางเซนแล้วก็อาจจะชอบเรื่องราวของครอบครัวเซนด้วยเพราะว่าเหมือนที่บ้านเขาก็มีปัญหาพ่อเขาแบบชอบบังคับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อว่าปมมันจะมีแค่นี้หรือเปล่านะครับแต่ใดๆก็คือ EP ที่แล้วเขาไม่ได้จูบกันแต่ EP เนี้ยเขาจูบกันแล้วด้วยน้ำสามัคคี <laughs> ทุกคน ก็คิดว่า จะมีใครจำได้ไม่ได้ไหมเพราะว่ามันมีคนเมาคนไม่เมาเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามกันใน EP ต่อไปเนาะนะครับสำหรับ The Rebound นะครับทุกคนสามารถไปรับชมกันได้นะครับเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่ทุกๆวันพุธกับวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะครับดูได้ทางวิวที่เดียวเท่านั้นนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ มาดู reaction กันต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง STUDIOJOEY ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ